สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ครับผมมานำเสนอแนวทางตัวเลข ปู่อารมณ์ดีครับผมครับว่าหัน เลขเกิดหรือว่าเลข ที่เด็ดของปู่ครับพี่น้องเนาะเข้าสามตัว โต๊ดเด้อครับพี่น้องห้าแปดหกครับผมนี่ชัดเจนเลยครับพี่น้องเนาะ เลขเด่นปู่กับเข่าเทิงหกเทิงแปดครับผมครับ เอางวดนี้มาแล้วครับผมงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสิบแปดครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่อารมณ์ดีเก่ามาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะไปรับชมแนวทางกับปู่กันเลยครับ ปู่ครับก็มาเชียร์การนมัสการครับ
อ่า เอออย่าเล่นจะเล่น
ครับปู่ ครับ มาตามเลข เกิดเดปูบานนี้ครับผม ว่าหันกับสามตัวแตกครับผม
งวดงวดนี้มันที่ว่าเขาตรงๆหรือว่าสามตัวไหม
สาธุปู่ กับ ปู่ว่าเอาน้ำปูในเด้อปู่ว่าครับผมบานนี้
อืม
<laughs> ครับ เลขดับกันลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะ
อืม
ศูนย์เทิงบนเทิงล่างเลยครับผม
วันนี้เป็นเลขเกิด
ครับ
วิ่งบน
อันนี้ วิ่งเป็นบนเล่นมาปูป่ะนี่
เอาบนล่างนั่นแหละ
บนล่างนะปูนะครับผมวิ่งบนล่าง
เออบนล่าง แปดตัวเดียว
ให้แปดตัวเดียวครับผม
เลขสามตัว มันมันมีอยู่สองหาง
ครับปู สามตัว
แต่ว่าเออ แต่ว่าจับใส่กันนะมันไหนมันได้ แปด เก้าสอง
แปดเก้าสอง
บัดนี้ แถวที่สองก็เจ็ด หนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งสอง ครับผม
ปู่สิจับให้สองหาง
อันนี้เป็นตัวเด่นบ่ปูนี่ฮือตัดเอา
แล้วแล้วตั้งแต่แล้วตั้งแต่สิจะจับใส่แต่ว่าแต่ว่าสิจับใส่ให้มันครบหมดอยู่ในนี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่านี้เป็นเลขสามตัว
โอ้เป็นเลขสามตัว
ปู่สิจับใส่เอาแมน
ครับผม สิตัดเอา
แมน
สองตัว
เออจับสิจับสองตัวแล้วบาดนี้
ครับผม
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับผม
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
มันนี่ก็สองแปด
สองแปด
สองเก้า
สองเก้า
สองสองคนตัว
สองสองครับผม
อืม แต่ว่าเลข คัดออกให้แล้วมันเหลืออยู่สองคู่
เหลือสองคู่เน้น
อืม แปดหนึ่ง
ๆหนึ่งแปด
แมนแล้วก็สองแปดนี่เท่านี้
ครับ แล้วก็สองแปดครับผม
เออ
มีเท่านี้ อืม ครับ
อันหนึ่งแปดอัดไว้เต็มที่แล้ว
หนึ่งแปดนี่บ่ปู
แม่น
ครับ
เพราะมันมันมันส้นหลายโพดแม่
ชนหลาย วิ่ง
แม่นส้นเป็นสิบสิบพุ่น
วิ่งแปดนี่ ได้เลยนะปูงวดนี้
แม่น ส้นเป็นสิบสิบสูตรพุ่น
โอ้ แปดชนสิบสิบสูตรครับผม ตะวันก็มาเชียร์ก็ยังคาใจว่าเลขที่ปูให้ แปดเก้าสองนี่ให้ให้ซื้อสามตัวหรือว่าเป็นเลขเด่นครับปู
เด่นก็ได้สามตัวก็ได้เพราะว่ามันมันอยู่ในนี่
<laughs> โอ้เป็นอยู่ในนี่ครับผม
แม่นมันอยู่ในนี่
ครับ
อันปูจับให้งวดก้อนนั่นปูปูบ่เอาบ่ปูบ่เอาอันเต็มใส่แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับผมปูเอาแต่ทั้งหลัง
เออนั่นล่ะ
ครับ
เออ
อืม นี่แหละครับผม
งวดงวดบางหันมันก็ได้สามเจ็ดแปด บัดนี้ก็แถวที่สองมันก็ได้ห้าหกเก้าเนี่ย มันอยู่ในนี่เต็มเต็มไหมไหม
อืม ครับ เหมือนกับว่าเลขเลขมา ครบ บนล่างเนาะปูเนาะแมนแมน
บนล่าง แม่
แปดเก้าสองเจ็ดหนึ่งสองนี่ครับผม แต่ว่ามันก็ซ้ำสอง ครับ
เออนั่นละอันนี้มันส้นส้นสอง
ส้นสองครับผม
แม่น
แปดเก้าสองเจ็ดหนึ่ง
งวดงวดบางหันมันบ่ส้น
ครับ จะเล่นสามตัวก็ได้หรือว่าจะ นี่แหละครับผมเพิ่นอาจจะ วิ่นให้ถือสามตัวก็ได้ครับพี่น้องว่าง่ายๆครับผมกลับเอาหมุนเอา ครับเลขปู
เพราะว่าคันคันมันส้นสองตัวสี่เขาก็ตัดออกตัวหนึ่งก็ได้
ครับผม
อืมมันมันก็บ่หลายตัวอยู่นี่
แมนห้าตัวเลยบาทนี้ครับง่ายๆ
อืม
ใจหน้าเบิ้งครับผม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของปู่อารมณ์ดีครับพี่น้องเนาะ ครับ
อืม
ว่าหันแตกสามตัวอยู่ในชุด วิ่นกันนี่แหละครับผม ครับ
งวดนี้มันก็สิบ่ตรงๆอยู่
สาธุ <laughs> ครับ คำว่าแท้ก็จะเล่นทั้งตรงทั้งกลับนี่แหละปู่แปดเก้าสองเจ็ดหนึ่งสองนี่ ครับ
เพราะเพราะว่ามันมันห่างมันห่างโดนแล้วแหมเก้าสองไง
กันไว้ อืมมันควรจะมาแล้วเนาะปู่
แม่น
ครับ ห้างโดนจะงวดเองปู่
เป็นกันหนึ่งสองสามสี่
ที่งวดเดียว
ห้าหกงวด
หกงวดบ่ปู่ก้อนหน้านี่
แม่นแม่น
เก้าสองแล้วมาหาสองบ่
เก้าสองเราก็มาหกสี่
อืม เลขล่างนะปู่ โอ้เลขบน
เลข เลขบน
โอ้เลขบนครับ
อืม
เก้าสองแล้วมาหกสี่
เออก็หกสี่เราก็มา สองสี่นี่
ครับ
สองสี่ก็มาห้าสองอีกนี่
อืม
มันสิติดสองให้เรื่อยๆนะ
ครับผม
เพราะว่ามันห่างโดนแล้วนะ
ครับ เอาปูว่าถึงเวลามาอีกแล้วครับผม ครับเก้ามาเชียร์กับสิรบกวนปูซ้ำนี่เด้อครับปูบัดนี้
อาเจริญเจริญให้เต็มถุงเต็มไทยเด้อ
กราบขอบพระคุณปู กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ ปู่อารมณ์ดีครับพี่น้องหนึ่งกันยายนหกสิบแปดปู่ให้วิ่งบนล่างแปดเด้อครับพี่น้องแปดตัวเดียวเลยครับผม ครับ ชุดสามตัวบนวิ่งเอาหมุนเอาเด้อครับพี่น้อง แปดเก้าสอง เจ็ดหนึ่งสองครับผมสองคู่ครับพี่น้อง แปดเก้าสองเจ็ดหนึ่งสอง ครับชุดสองตัวบนล่างครับผม เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสอง หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสอง สองแปดสองเก้าสองสองครับ ปูหมักหนึ่งแปดกับสองแปดครับพี่น้องเนาะครับผมครับอย่าลืมวางงวดว่างหัน ปูออกเข่าตัวโตดครับพี่น้องเนาะ หมุนเอากลับเอาครับผม ครับ เอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับผม ครับท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับหนึ่งกันยายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ